มาครับ เรามาเปิดหัวกับ ลาวพัฒนาวันที่ สิบสาม ครับผมมาครับ เปิด หัวกับลาวพัฒนาวันที่สิบสามครับ นี่ครับเอา ของแมวน้อยครับส่วนของอ่อดงนาเพลินครับวิดีโอนี้ทำสำหรับผู้ใหญ่ไม่ได้ทำสำหรับเด็กเด้อ ครับวิดีโอนี้ทำสำหรับผู้ใหญ่ไม่ได้ทำสำหรับเด็กครับผม คลิปนี้ครับ ไม่ได้เฮ็ดสำหรับเด็กน้อยเนาะเฮ็ดสำหรับผู้ใหญ่บอกง่ายๆครับ บอกกันง่ายๆเลยครับนี่นะครับเอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับลาวสตาร์ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษ หน่อยสามัคคีหน่อยพัฒนา หน่อยปกติ หน่อย วี ไอ พี ลาวสามัคคีลาวพัฒนามาแล้วครับนี่ครับ เมืองหน่อยนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ สิบสามทับสิบสองทับหกเจ็ดวันที่ สิบสามทับสิบสองทับหกเจ็ดครับผมมาแล้ว ห้า แปด สาม แปด สาม ห้า แปด สาม ห้า สาม สาม สอง สาม หนึ่ง หกครับผม ลาวพัฒนาแมวน้อยแมวน้อยครับ ส่วนวัน พุธของอดงนาเพลิน เข้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดเต็มเต็มครับผม แล้ววันนี้ มาของน้องแมวก่อนครับเปิดหัวของน้องแมวก่อนครับ เปิดหัวของน้องแมวก่อนครับวันนี้ครับ รอบสองจะเป็นรัฐบาลไทยครับผมมันให้เบิ่งอันนี้ก่อนเนาะ รอบสองเขาจะเบิ่งรัฐบาลไทยครับเอา อืมครับ รัฐบาลไทยก็ข้างไว้เลยก็ได้ครับ นี่ครับอืมอืม อืม ก็ปอจัดขัดก็ผ่านกันครับ อืมข้างไว้เลยก็ได้ครับรัฐบาลไทยนะจัง เป็น มาดูของอดงนาเพลินลาวพัฒนาเย็นนี้ครับ ครับลาวพัฒนาเย็นนี้วันที่สิบสามอดงนาเพลิน มาไม่ค่อยสวยแต่เข้าครับ นะครับ มาไม่ค่อยสวยแต่ก็เข้าครับ ของอดงนาเพลินครับผมนะครับอ้าว บ้ามันยังบัด เอ้ย นี่ นะ ดูเอาเลยนะคือครับเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ เป็นลาวพัฒนาของอดงนาเพลินครับอดงนาเพลินครับ นี่ครับลาวพัฒนาของ โอ้ สร้างก็ดีด้วย นะครับอ่ะลาวพัฒนาของอดงนาเพลิน มาแล้วครับสอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยครับวันที่ สิบสามทับสิบสองทับหกเจ็ดครับผม ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าครับผมตัวกันเจ็ดศูนย์สองศูนย์ศูนย์หกครับ มาเลยครับเราก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมมาครับ อย่าลืมนะครับวันที่ สิบสามทับ สิบสองทับหกเจ็ด เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี แล้วก็ลาสตาร์ครับผม หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งห้า แล้วก็เจ็ดศูนย์สองศูนย์ศูนย์หกครับอดงนาเพลิน มาแล้วครับอย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันนะครับกับ ลาวพัฒนาลาวพัฒนาครับผม นี่นะครับฮะ ก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ ลาวพัฒนาอดงนาเพลินครับ ดูรัฐบาลไทยกันบ้างครับ ว่ารัฐบาลไทยอดงนาเพลินมีอะไรกันบ้างครับผม นี่ครับอืม สี่ ห้าหกสี่ห้าหกห้าหกสี่ห้าสี่หกครับผม ตัวกันมีห้าหกศูนย์ห้าหกศูนย์หกศูนย์ ห้าหกสี่ศูนย์ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยอ้อดงนาเพลินมาแล้วครับผมเนี่ย สี่ สี่ห้าหก ห้าหก สี่ห้าสี่หกครับผมตัวการห้าหกศูนย์ หกศูนย์ห้าหกสี่ศูนย์ครับผม เดี๋ยวมาดูนี่ครับมาดูนี่อีกครับ มาดูนี่อีกของน้องแมวครับรัฐบาลไทยของน้องแมวก็มานะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ สิบสี่ สิบห้าทางวัดอาจารย์มี พระป่านะครับ เชิญญาติโยมร่วม มาเที่ยววัดนะครับ ทำบุญด้วยครับมาเที่ยววัดครับ สิบสี่ สิบสี่ สิบห้าครับผมสิบสี่ สิบห้าครับ มีพระป่าครับผม นะครับเด้อสอบประจัดคัดก็ผ่านกันครับ ห้าสองเก้าห้าสองเก้ารัฐบาลไทยของน้องแมวสองเก้าห้าสองห้าเก้าครับ อืมสองเก้าห้าสองห้าเก้าครับรัฐบาลของน้องแมวครับผม อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม อืมแล้วเรามาดูวันที่สิบสามกันบ้างครับวันที่สิบสามมีอะไรกันครับอ่ะมาไล่ดูหน่อยๆกันครับ หน่อยๆกันครับอ่ะมาแล้วครับวันที่สิบสามทับสิบสองทับหกเจ็ดครับผม อันที่สิบสี่เอ่อ วันที่สิบสี่แมวน้อยแมวน้อยมาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยครับเขาให้ตัวไหนก็เอาได้เอาตัวนั้นนะครับ นี่ครับ หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ครับ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองครับผมแมวน้อย มานะครับเรามาดูของอดงนาเพลินครับ นะครับมาดูของอดงนาเพลินครับ วันที่สิบสามว่ามีอะไรกันบ้างครับวันที่สิบสี่ครับ ไอ้วันที่สิบสี่ครับ ครับวันที่สิบสี่มาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่ครับวันที่สิบสี่มานะครับอย่าลืมนะครับ เก้าห้าสามห้าสามเก้าห้าเก้าสาม สองสาม หกห้า หก แปดครับผมอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นะครับ อืม เก้าห้าสามห้าสามเก้าห้าเก้าสาม สองสามหกห้าหกแปดครับผมอย่าลืมครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม มาแล้วครับมาแล้วอย่าลืมนะครับ นี่นะครับอ๋อ โอ้ยเจ็บตีน วันที่สิบสี่ครับผมวันที่สิบสี่ เก้าห้าสามอลุงกระเพลินห้าสาม เก้าห้า เก้าสามครับผม ตัว นี่ครับมานะครับ เราก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับวิดีโอนี้ทำสำหรับผู้ใหญ่ไม่ได้ทำสำหรับเด็กครับ ย้ำอีกทีวันที่สิบสี่ สิบห้าวัดอาจารย์มีพระป่านะครับ ใครอยากมาช่วยทำบุญก็มาครับขอให้ญาติโยมมาทำบุญกันทุกคนทุกคนนะครับวันที่ สิบสี่ สิบห้ามีพระป่าครับผม